น้ำมะนาว ปีออกมาเอาใบเตยออกเอาวาซาบิใส่ แค่แบบนั้น
แต่เราจะเอาคืน เดี๋ยวโบวี่แกล้งปวดท้องหนักแล้วให้พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ เวลาแกล้งคนอื่นเนี่ยโดนเอาคืนแล้วจะเป็นยังไงทุกคนเจอกัน
ฮะคนท้องไข่เสียไปน้ำ
ตอนนี้เราโทรบอกพี่ไอแล้วครับว่าโอ้ยพี่ไอปวดท้องไม่ไหวแล้วโบเหมือนจะเป็นลมอะแกล้งคนอื่นไว้ต้องโดนเอาคืน
แล้วก็เอาเงินไปเป็นเพื่อน เดี๋ยวไปซื้อให้เอาก่อน ไปหาหมอดีกว่าไป
เอาไปหน่อยไม่ไหวแล้วปวดท้องพี่ไอ
นี่ก็กำลังจะซื้อของ
หายแล้วทุกคน นี่คือผลของการแกล้งคนอื่นจำไว้ว่าอย่ามาเล่นกับยูทูบเบอร์ชื่อโบวี่
ไม่เป็นไร